เกมหยุดชั่วคราว เนื่องจากอะไร อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ FKG กันวันนี้มากับเกม Dota สอง ไอ้แซ่อะไรเนี่ย ใครหยุดเกม มึงใช่ไหมไอ้ดุล
ไม่
มึงให้หยุดเกมเลย
ไม่มันอะไรเลยก็กู
มึงหยุดนะ
ไม่
อ๋อ เกมจะเริ่มแล้วฮะ
กูกูอยู่แล้วเนี่ย
เออ มึงหยุด เออ มึงหยุดไปรอบหนึ่งอะเออ ไอเวนมึงทำให้คนดูเขาต้องรอ มึงต้องชดใช้
ไอ้เหี้ยนิ้วไม่โดน
อะไร มึงเป็นตัวไหนเนี่ย โอ้ยอย่างกับมินเนี่ยนเลยตัวนี้ อ๋อ ไม่ใช่อะ <laughs> อย่างกับมินเนี่ยนเลยดูดูดิ กูเอามันวิ่งไปหามึงได้ด้วย เย
Thirty seconds to battle.
้ ไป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 กับกู ไปล่าง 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 เฮ้ย ไปล่าง ไปล่าง เดี๋ยวมีคนมาแย่งเลยอ๋อ จะซื้อทำไม มึงเห็นไหมว่ามันมีสองตัว
ไม่
ขนมันมีสองตัว มึงเห็นไหมเนี่ย มึงเวนมากเลย
กูทำอะไรก็เรื่องของมึง
<laughs> แต่แต่มึงตามกูมา
มันเป็นตัวอะไรเนี่ย
ฮะ
The battle begins.
มันเป็นตัวมันเป็นตัวอะไรเนี่ย
เป็น เป็นนก เป็นนกชาเขียว เป็นชาเขียวอะ
เขียวพ่อ
ว่ามึงเป็นไรมึงมึงเป็นน้ำแข็งใสใช่ไหม
อืม
น้ำแข็งใสไอ้สัส
ดอเรนเจอร์
ดอเลนเจอร์เฮ้ย ติดเลทแล้วไอ้เหี้ย เอาลง YouTube ไปสัตว์มึงเงียบๆไป
ยูนูบ
อะไร ยูนูบ
นูบ
นูบไอ้สัตว์ มาถึงก็เปิดประเด็น เปิดประเด็นใส่สลากก่อนเลย แล้วมึงอย่าเพิ่งเปิดประเด็นเขาดิ ไอ้สัตว์
เปิดตู
เปิดตูด ทุย เปิดกระเด็น
กระเด็นเลยอะดูดิกระเด็นเลย
ไหนกระเด็น
คลิปกระเด็นเลยเนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรกระเด็น
อายะอย่ามาใกล้กู
เดี๋ยวมึงก็ตาย กูช่วยอะไรมึงไม่ได้ skill กูไม่มีอะไร มึงเล่นดีๆ
อย่ามาใกล้กูแครี่เสียเก้าใคร
แม่งกูจะ แม่งกูจะต่อยตูดมึงให้ขี้กระเด็น โอเค level up แล้ว
เออ
up กิลเอ้ย up skill แล้วเราก็มาออกของ
วอน
ฮะ
วอนหัวหน้ากิว
วอนหัวหน้ากิล ไปเปิดดูได้ฮะ ของ เอ็ม เอทีวี
หนีหนี
ทุยสัส
หนีหนีหนี
ไม่ต้องหนี เราเป็นพวกกล้าหาญ ตามจริงมึงเป็นพวกตีไกล แต่มึงเสือกวิ่งใกล้ มึงนี่โง่บรรลัย
โอ้ยเหี้ย
พูดให้มันคล้องจอง
กูจะ
พูดให้มันคล้องจอง เพราะมึงเป็นพวกที่เมคอาชิต <laughs> ใบสระอีอีกแล้ว ไม่อยากพูดเลย เดี๋ยวเข้าสระอิมัน ตอดตอดมันไปเรื่อยๆดิ แล้วเราก็จะได้เข้าบวกเลยทีเดียว ค่อยๆตอดไปอ่ะ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบร้อน โอ้ยโอ้ยหนีหนีหนีเอาไอ้เวนกูไม่ช่วย กูไม่มีอะไร
แล้วกูเข้าไปทำไมเนี่ย ไอ้ห่า
มึงโง่ไอ้สัส มึงเล่นอะไรของมึง
กูหาตัวกูไม่เจอ
มึงหาตัวมึงไม่เจอ มึงพูดได้ดีมาก
Your top tower is under attack.
เพราะมึงมัวแต่แต่นั่งซิดไง มัวแต่นั่งซิด
อีกแล้วอีกแล้ว
Your top
แล้วมึงก็ได้แต่
ไอ้สัตว์
tower is under attack.
อปิด มึงไม่เคยคิดก่อนมึงจะทำ มึงเล่นสอนเลย
พ่อ
มึงไม่เคยคิด แล้วได้แต่นั่งอปิด ไอ้สัตว์
ไอ้ห่า
โคตรเวร
ของเหี้ยอะไรดี
ฮะ กูจะเอาอปิด
ของ
กูจะได้รีดไวๆ
อภิษอยู่ไหนวะ
ฮะ
กู search แป๊บ
เอออปิด search คำว่าอปิด
ปิด
ติด rate ติด rate ไอ้เหี้ยใหญ่อะ เด็กดูเยอะผู้ใหญ่ดูดี ผู้ใหญ่ดูเห็นเอาไป search ตามอปิด
search ไม่เจอ
เด็กก็ไปถามพี่ เฮ้ยพี่อปิดคืออะไร
กูเปิด search ในร้านค้าเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนี่ย อภิษทุย
พิมพ์ไปในร้านค้าว่าอปิด อ้าว แล้วแม่งก็โดดว่าวลิกิอ้าวเอาอะไรลิกิอะไรอะไรลิกิ ลิกินู้นหัว อะไรสลากสลาก
ของเหี้ยอะไรดี
สลากอปิด
เนี่ย
แล้วดูมึงหายไปไหน
เลือก
มึงไม่มาหากูสักทีเนี่ย มึงมัวแต่ทำอะไรมัวแต่
กูอยู่บ้านกูอยู่บ้าน
โอ้มัวแต่นั่งอยู่บ้านแล้วก็นั่งอปิด ไม่เคยคิดก่อนที่จะสอบประหลัดกิจ
อีกละ ทำไมกูเกลียดคำนี้อ่ะ
ฮะ มึงไม่ต้องเกลียด ไม่ต้องมาโกงไม่ต้องมาเกลียดทั้งนั้นน่ะ
อืม ชักว่าตั้งนานเพิ่งเร็ว
ได้ออกจากเกมกลางคันในขณะนี้สามารถออกเกมได้ไม่มีการลงโทษใดๆทั้งสิ้น ก่อนที่มึงจะคิด อ้าว มึงมาแล้ว มึงมัวแต่ไปอปิดไทยที่ไหนมา มานากูหมดแล้ว
ตีเบาเลย
มึงมีมานาให้กูไหม แล้วมึงออกของอะไรของมึงเนี่ย
เป็นปี
ออกของมาเพื่ออปิดโดยเฉพาะ
ใช่ทุก
มึงทำอะไรลงไป มึงรู้ตัวไหมว่าการอปิดเป็นสิ่งไม่ดี
ชักว่าว
มึงพูดคำว่าชักว่าออกคลิปของกูอ่ะ รู้ไหมมันเสื่อมเสีย ธรรมดาก็ไม่มีคนดูอยู่แล้วอะ ยิ่งถ้าพ่อกูขึ้นมานี่
ใครเขาจะดู ไอ้เหี้ย
ฮะ เฮ้ย มึงเห็นไหมมันมันเหลือนิดเดียวเองอ่ะ อืมไอ้สัส
เฮ้ย อยู่ไม่ได้
แบบ เพราะมองมึงอะโมแต่ชิด เมื่อกี้เกมก็ได้หยุดไปอะ
มึงอะอยู่
มึงเห็นไหมว่ามันใกล้ตายแล้วมึงไม่ใส่ skill มันล่ะ กูจะได้เข้าซ้ำ
มึงใส่น้ำเหี้ยอะไร
เพราะว่ามึงอปิดไง
มึงอะปิด
กูไม่ได้อปิดอปิดมันเป็นคำด่าแต่เมื่อไหร่วะ ตัดตัดมุกตัดเล่นอะไรเนี่ยเล่นมุกอปิดกัน
ไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคลิปมึงมาเลย
เนี่ยมันใกล้ตายแล้วเนี่ยเองมาใส่มันสองสามทีมันก็ตายแล้วจะใช้ธนูอันยาวของเองอปิดไปที่ตูดของมัน
Your middle tower is under attack.
เรามัวแต่อปิดคีปมานานเราอยากอปิดฮีโร่มากแล้วใครหยุดเกมอีกเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วมันก็เริ่มใหม่เอากูละงง เพราะมึงจะชัดเลยมึงได้มัวจะได้แต่อปิด
Your middle tower is under attack.
คลิปนี้กูจะตั้งไว้คลิปอปิดแห่งโลก
ไอ้เหี้ย
การอปิดเป็น
ไอ้เหี้ยนี่ก็ตายกันจัง
การอปิดเป็นจิตวิญญาณ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ตีกูจัง
Your middle tower is under attack.
การอปิดเป็นจิตวิญญาณนะฮะท่านผู้ชม แล้วต้นไม้มันงอกใหม่ได้ไง ต้นไม้นี่เจริญงอกงามเร็วเนาะ
มันเป็น เป็นดวง
Your middle tower is under attack.
อ๋อต้นไม้มันมีกิเลสมันอยากอปิดมันเลยเจริญออกมาอย่างรวดเร็ว
โอ้เกาหัว
เอ้ยไอ้ลิเกียเอาก็ได้นะ รีบรีบรีบมันจะได้ตาย จะได้ตังค์ สลากบาง นี่นะสลากบาง
อืม
โอ้ย แหลม แหลมเป็ดแหลมโบะ
The cavalry has arrived.
แหลมตูด แหลมตูด โอ้ย ทำไมเวลายิงมึงยิงตรงแล้วกูยิงออกเป็นลูกมึงยิงออกเป็นธนูแล้วทำไมกูยิงออกเป็นลูกอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยนี่มาเมื่อไหร่
มันอยากอปิดไงมันเลยมา ออกของแป๊บได้ไหม กูจำไม่ได้กูต้องออกอะไร
ไอ้เหี้ย
แต่มันกำลังเจออปิด
มันอยู่ไม่ได้ กูโดนไล่
แล้วมันก็จะเจออปิดเข้าข้างหลังนั่นไงกูบอกมึงแล้ว
ไอ้ห่า
Kittens be.
ป้อมอยู่ข้างหน้าเองสัตว์เอ้ย
ก็เพราะว่ามึงอปิดไง อ๋อ ไอ้สร้อยนี่โอเคแล้วเราก็จะได้อปิดกัน มึงว่าวอ่ะมึงว่าวช่วยไม่ได้
อืม
แล้วกูก็อาจจะเป็นผู้โดนอปิดลายต่อไป เพราะว่ากูอยู่เดียวๆแล้วมันอยู่สองตัว นั่นไงมันอปิดกูแล้ว มันอปิดกูแล้วดูมันอปิดกูแล้ว
ตายหาไปแล้ว อับไปเลย
เล่นซะโดนอปิดเลย ตายไปไวครับ แล้วแม่งกูก็เจออปิด กูก็ได้ตายแล้วกูก็ต้องมาแก้แค้น โดยการใส่อันติไปที่หน้าพี่ กูไม่ใช้ท่าแรกจะได้ไหม นั่นไงกูเจอแล้วกูใส่อันติ เอามึงช่วย skill นิดหน่อยก็ยังดี มึงหัดมีน้ำใจมั้ง
เออมึงช่วยกู
โอ้มันเล่นกูแล้วช่วยกูหน่อย มึงเห็นตัวใกล้ตายไหมมึงไม่
กูขอโทษ
มึงไม่อปิดมันมึงไปอปิดตัวที่มันนั่น
ไอ้เหี้ยอีกละ
แล้วมึงก็เจออปิด
You wanted out of here, didn't you?
ไอ้เหี้ยนี่อปิดจริงๆนะเมื่อกี้ก็ถูกอปิดไปนะฮะ กูเจออปิดหลายรอบแล้วกูต้องมาแพ้อีกแล้วนี่ กูไม่อยากแพ้เลย
กูว่ากลับกลับไปเล่น แอล แอล ดีกันเลยนะ
ทำไมเล่นดอทนี่แหละและอปิด
ปิดทอง
เขาพิมพ์มา เอ็ม ซี คืออะไรกูไม่เข้าใจ
ไหน
ฮะ อะไรอ๋อนักรบเหรอหรือว่าหรือว่ามีดนะ
ไหน ไหน
อ้าวแล้วเพื่อนเราก็เจออปิด
แล้วมึงตามมาทำไม
มันกำลังจะมาทางเราเราต้องเตรียมตูดให้พร้อม
โอ้ยคันตา
อ้าวคันอีก เพราะอะไร แล้วทำไมกูได้แต่พ่นลูกนี้กูอยากพ่นลูกธรรมดา ทำยังไงกูลืมแล้ว อ๋อต้องรอ
มึงสั่งพิเศษเด็
ไม่ใช่ลูกชิ้นไอ้สัส เห็นไหมมันพ่นเป็นลูกเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วมึงเจออปิดแล้ว
แล้วทำไม ไอ้เหี้ยนี่มา
แล้วกูก็หนีหนีไม่ได้กูเจอตรึงไว้เหมือนกลางเขต แล้วเพื่อนกูก็มาช่วยไม่ทันดูว่าบวกแล้วบวกแล้วอ้าวบวกบวกแล้วหนี
ไอ้
โอ้ยไปอปิดหมาเหอะไอ้สัสเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอทุยสัส
Under attack.
มึงเล่นแล้วมึงมึงรีบมาแล้วนะ เรามัวแต่อปิดกันมามากพอแล้วกูจะกดยังไงเนี่ย
ไอ้เหี้ย เล่นเป็นไอ้สัส
เอ้าแล้วมันไล่อัตโนมัติอย่างนี้ก็มีปัญหาใหญ่เลย
เล่นดอทไม่เป็นไอ้สัส
ตอนนี้เราต้องแพ้แน่เลย ดูจากสถานการณ์แล้วเพราะมึงเวลไม่อัพแถมก็เจอวิ่งไปให้เขาอัพปิดเล่นๆ มึงไม่ทำหาอะไรเลยนอกจากอัพปิด
ตู้อัพแล้ว
มึงอัพเวลเดียว
Malicious intent.
น่ะเข้าข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
แล้วกูจะวิ่งหนี แล้วมึงก็เจอ <laughs> ช็อตเมื่อกี้อย่างฮา อะไรนะมึงพูดว่าอะไร
พี่ออก
อ๋อดีออก อย่าพวนนะ ไอ้สัส แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกูไม่มีมานาเหลือ เพราะมึงใช่ไหมความอัปปิด อ้าวเกมได้ถูกหยุด
มึง
กูไม่ได้หยุดมึงเห็นไหมทางซ้ายเนี่ยมันเขียนไว้ว่าสลาเดอร์ไม่ใช่กู
เออ
ไม่ใช่ตรูนะครัช
มันก็เคยมีมึง มันเคยมีมึง
แล้วมันแล้วมันใช่กูไหมเนี่ย โอ้โอ้เจออปิดแล้วกู <laughs> แล้วกูวิ่งเข้าป้อมรอดจากการรอดพ้นอปิดเย้ขอบินรอบเกาะแสดงความรัก นกนกน้ำชาอย่างกู
อืม
อ้าวมาแล้วเหรอไอ้ดอเรนเจอร์ <laughs> คนหายชื่อดอเรนเจอร์วะ
Tower is under attack.
ตัดอะไร
วันวัน เออช่างแม่งวันวันแม่งก็ได้แต่กินน้ำกามเอ้ยวันวันแม่งก็ได้แต่กินคีป เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเราอยากกินฮีโร่บ้าง
กูฟาร์มทั้ง
Your top tower is under attack.
ฟาร์มทั้ง เกมเลยนะสัส
นั่นไงเป็นได้แค่นกน้ำชาทำอะไรก็ไม่ได้กูวิ่งหนีอย่างเดียว
นี่ไงกู กูพูดมาปุ๊บมาปั๊บเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงใช้ไอ้ที่มึง
Your top tower is under attack.
ใช้ พลัง ไอ้อะไรวะที่มันพัดพัดอะ ท่าสองมึงอะที่มันเท่ๆที่มันพัดออกไปกระจายอะกูอยากดู
เออ
เออนั่นแหละมันทำให้มึงรอดพ้นจากการเจออปิดได้ มึงเข้าใจยัง แม้มึงจะถูก
กูจะใช้ทันไหม
มึงต้องใช้ทันแม้มึงก็ถูกอปิดต่อไป มึงเข้าใจหรือยัง ฝั่งนู้นเขาไม่สี่เขายังจะชนะเลยเพราะมึงคนเดียวไอ้ดุนไปยืนให้คีบตีแม่งโคตรเวร
เนี่ย ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ดู
นะเพื่อนเรามาช่วยแล้วเขาทนความเขาทนเห็นมึงอปิดไม่ไหวแล้วเห็นไหมเขาเขาคานอย่างไวอะ
Wings.
อะไรมึงเจออปิดอีกแล้ว
เนี่ย
อ้าวปิดกันเข้าไป มีสามนะเว้ย
ไอ้ห่า
โอ้โหเจออปิด เจออปิดไป แล้วกูจะรอดไหม โอ้โหโอ้โห แม่งมาเป็นพายุ
ไอ้เหี้ยมันมาทั้งทีมเลยสัส
โอ้โห มากัน มากันอปิดไม่เลือกหน้า
Radiant structures are fortified.
เล่นสกูเครียด เมื่อกี้ก็เจออปิดไปทั้งทีมแม่งเบะเป็นทีมเลยไอ้สัส ทุย กูจะตั้งชื่อว่านกน้ำชาจิบอปิด ทำไมกูถึงเรียกว่านกน้ำ
Your middle tower is under attack.
ชาวะตัวกู เพราะมันตัวสีเขียว แถมมันพ่นน้ำชาเม็ดเอ้ยโอ้ยมึงเสกอะไรโอ้โห มึงยังกับแฮร์รี่พอตเตอร์ มึงไปจ้างนักแดงมา อ้าวกูเจอล็อก
เออ
นั่นกูไปไหนไม่ได้เลย กูได้แต่หลบซ่อนอยู่ในซอก รอให้พวกเขาหนีไป แต่พวกเขาจะหนีไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ในจังหวะนี้กูอยากจะเล่น Earthshaker แล้วกูก็ได้เล่นแค่อะไรก็ไม่รู้แทน แล้วกูก็วิ่งหนี รอดพ้นจากออก แล้วกูก็เจอก้อนหิน ก้อนหินชนตาย โอ้โห มันช่างโหดจริง แล้วเขาก็ได้เสกเวทมนต์คาถาผู้พิทักษ์ ทุย อะไรวะ ทีมเราแม่งเจอแต่ปิด ตายห่าแม่งหมดเลย เร็วรีบมาไอดอเรนเจอร์ ชื่อ Draw Ranger Draw Ranger เป็นแบบพวกสับไวระวังนะ มึงเห็นไหมฮีโร่มาแล้ว มันเป็น มันเป็นไอ้หลามเว้ย เป็นหลามใน ตำนานมึงเตรียม
Your middle tower is under attack.
นะกูจะเปิดให้มึง กูนับหนึ่งถึงสาม หนึ่งสองสาม เอาเข้าเลย มึงทำอะไรของมึงเนี่ย เอาเข้า เอื้อ เอื้อ อ้าว มันโดดหนี แม่งโคตรเวรไอ้สัส เวรชิบหาย โคตรตะไรเลย ตะไรหมาชิบหาย เพราะมึงอ่ะทำให้มันเสีย เสีย เสียสมดุลการอภิษ อ้าว มันมาอีกแล้ว
แม่
อ้าว มึงเจอ มึงเจอมันเข้าข้างหลัง อ้าว หันกลับมาเล่นมันดิ มึงรออะไร เออ อย่างนั้น อย่างนั้น อย่างนั้น
Your top tower is under attack.
อย่างนั้น อย่างนั้น
No cell clone me.
อย่างน้อยมึงก็มีส่วนร่วมในการฆ่า จงภูมิใจซะเถอะ
ฆ่าศูนย์ตายแต่ ช่วยหนึ่ง
Your top tower has fallen.
เออ มึงก็ช่วยกูฆ่าไง เออ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะจอร์จ
แหม
My wingspan มึงรีบเกิดดิวะ นี่มึงซื้อเกิดเหรอ
เกิดแล้ว
ทำไมเกิดไวจัง
ไม่ ไม่ดู
มึงดีไปแล้ว เอามาแล้ว โอเคครับ เขาวางแผนจะมาข้างล่างอ่ะ มีคนมาช่วยเรา อย่างใครก็ไม่รู้ เราก็ตามเขาไปอะ มึงเห็นไอ้นี่ไหม เอามันเลยไหม ลูกพี่ ลูกพี่ตอนไหนผมได้หมดอะ เอาไงกันแน่ Double damage เขาได้ใช้รูน Double damage ลูกพี่รออะไร รอให้เขาเจออฟิศ ตอนนี้เขาอยู่เดียวๆ เรา โอ้โห มันเล่นซะ โอ้โห เราก็ได้คิวมา มันเล่นสกูกี้กระจาย ซื้อซะไม่ให้ตั้งตัวนะ ตอนนี้ตังเราก็
Your middle tower is under attack.
เริ่มมีเล็กน้อย เราก็จะออกสิ่งนี้กัน เพื่อเป็นการเสริมพลังความถึกให้แก่ตัวเอง
Your middle tower has fallen.
และและเป็นการป้องกันการอปิด คลิปนี้แม่งเจอคนด่ามึงอภิเชียร์นักหนาวะ มึงไปอภิมึงเลยอภิจนคนดูรำคาญอ่ะมึงคิดดูโอ้มันมาแล้วโอ้โหมันตึงกูอย่างกับไม้กางเขนมึงไม่คิดจะช่วยกูเหรอมันเสกคาถาผู้พิทักษ์แล้วอ้าวกูตาย
ไม่
มึงเล่นงี้ไปเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์เลยไอ้สัส มันเกี่ยวอะไรกับแคร์มึงเป็นแป้งเด็กหรือไงวะถึงมึงต้องแคร์ มึงไม่ใช่แป้งเด็กไอ้สัส
ไม่กูหาว <coughs>
ทางที่ดีเราควรจะซื้อของดองไว้ ซื้อไว้เลย แล้วก็วิ่งไปร้าน เพื่อไปซื้ออะไรก็ไม่รู้ การซื้อเกราะเป็นอะไรที่จำเป็นมาก
ไปกลางบ่
ฮะ กูไม่ได้ไปกลางกูใกล้จะซื้อของ
ไปกลาง
โอ้โห เพื่อเราเจออภิ
Your bottom tower is under attack.
เราก็วิ่งเข้าไปแบบไม่เกรงกลัว เพราะว่าเป็นแถว เป็นถิ่นแทนแดนเรา เอ้ย แดนเรา เราก็ซื้อไอ้นี้มา
Your bottom tower is under attack.
ช่องเก็บของเต็ม แล้วก็ขายไปสักหนึ่งอย่างนะ ไปซื้อมา
Your bottom tower has fallen.
ตอนนี้เรากำลังเจอข้าศึกบุกอย่างหนัก เราจะทำยังไงกันต่อไปดี แล้วนี่มันตัวอะไรเนี่ย หืม มีเมือก Let's go mid เอ้ย เรามา เอาให้เรามาออกกลางเว้ย เพื่อเตรียมอภิษเข้าซวงใน <laughs> เอ้ย หลัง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  ไอเหลืองใครวะ อุ้ย ลิกิ ลิกิมารุ นั่นไง อภิษกูแล้ว ช่วยตูด้วย สัตว์ กูไม่ใยดี เอาค้างค้างค้าง เฮ้ย มันเสกคาถาผู้พิทักษ์ นั่น กูเจอคาถาผู้พิทักษ์ตาย
แล้วมันก็เล่นกูอีกแล้ว
โอ้โห แม่งเจอตัวเซต
You were not the object of my
อ้าว ไม่ช่วยเขาเหรอรู้นะ ยืนทำเฉย
ตาย
นั่น เจอเสกคาถาผู้พิทักษ์อีกรอบ มันเสกได้เสกดีนะไอ้คาถาผู้พิทักษ์เนี่ย นั่นเขาพิมพ์มาแล้วดูหน้า เอ เอฟ เค นั่นมาเสกคาถาผู้พิทักษ์อีกแล้ว โคตรแหลมเลยว่ะ เขาถามมาแล้วว่า
ตาย
Your middle tower is under attack.
แก เอ เอฟ เคหรือแกไม่มี skill ว่าแม่ง เอ เอฟ เค วะ
Your middle tower is under attack.
ไปกันต่อฮะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา นกน้ำชา
Your middle tower is under attack.
เพราะว่ามึงคนเดียวเลยดุน
เอ้า
มึงผิด นะฮะ You need to use the skill มึงต้องการใช้ skill โอเค กูรู้ กูเข้าใจ คนนี้เขาเป็นคนดีอ่ะ ไอ้เมือกเมือกเนี่ยถึงหน้าตาเขาจะน่าเกลียด ไม่ใช่ ตอนนี้เรากำลังบุกเอาป้อมอะถ้าจากการดูไม่ผิด แต่เราก็ต้องมีแผนกันบ้างอะ คือเราต้องอ้อมเข้าป่าแล้วเข้าไปยิงในป่ามันจะเท่กว่าเหมือนพวกหน่วยโกสอะไรเงี้ย นั่นไอดอเรนเจอร์ก็มาอีก กลับไปอัพปิดยังก็ไม่พอ กูจะเดินไปคลิกดากมึง <coughs> มึงทำอะไรเนี่ย มึงไปดันป้อมสิมึง มารออะไร
Your bottom tower is under attack.
ยิงลิกิมันเออสักหนึ่งดอก เฮ้ยเขาบวกกันแล้วเออเช็คเกอร์ โอ้ โห
Your bottom tower is under attack.
เออเซฟเซฟ ลากเสร็จกูอ้าวเจอไอ้คาถาผู้พิทักษ์
Your bottom tower is under attack.
มึงเล่นงี้ไปเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์เถอะไอ้สัส แม่งเอ้ยก็เจอแฮร์รี่พอตเตอร์ซัดไปฮะเป็นเซตเลย นกน้ำชาอย่างกูอะ นกน้ำชาอย่างกูน่ะมันทำอะไรไม่ได้เลย ไปเลยหน้าบัดซบมากตอนนี้เพื่อนเราก็เริ่มบีบเข้าอัดซวงใน ไล่ดอเรนเจอร์ก็ทำอะไรของมันหรอก รองเท้ามันยังไม่ได้เลย โอเคถ้าเราไปกันอย่างนี้เราน่าจะโอ้โหเจอคาถาผู้พิทักษ์หนีไปหนีไปหนีไป โอเคเราก็รอพ้นจากคาถาผู้พิทักษ์ไปได้ นะ แล้ว เขาก็
Your middle tower is under attack.
ทำการ โอเค โอเคมันมีคาถาผู้พิทักษ์มาอีกแล้ว รถแม่งเป็นเบือ
โอ้โหโดนเต็ม
โอ้โหโอ้โห พี่จ๋า โอเคฮะหนีไปหนีไปหนีไป ไม่เจอหมอกมันจะเล่นกูไหมเนี่ยกลับไปเอาของก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของ
Your middle tower is under attack.
ตูดของคุณนะฮะ นกน้ำชาก็ต้องมีเกาะไว้บ้าง
Your middle tower has fallen.
แล้วป้อมเราก็ได้เสียไปอีกแล้วไม่น่าเลย เออไปกลางไปกลางตอนนี้ก็พยายามกันสุดตีนนะตอนนี้ ทั้งทีม ดันแบบโอ้โห โอ้โหคาถาผู้พิทักษ์โดนอยู่คนเดียวฮะสมแล้วแล้วก็เจอทุบไปอีกหนึ่งทีร่วง สมแล้วที่เป็นจอมอภิ เจอไล่ เจอไล่
Your bottom tower is under attack.
ช่วยกูด้วย อุ้ยคาถาผู้พิทักษ์อีกแล้ว กูมา คนเดียว
Your bottom tower is under attack.
เออกูกลับก็ได้ เฮ้ยคนนี้ใครเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อน
Your bottom tower is under attack.
เป็นได้แค่ นกน้ำชานะกู รองเท้ามึงยังไม่ได้เดี๋ยว โคตรน่าสงสาร เขาอภิษกันแล้วอุ้ย บวกแล้วบวกแล้วบวกแล้วเอาไม่มาช่วยบวกเลยล่ะ
คือ จริงนะ
ตานี้ไม่มีอะไรนอกจากความพ่ายแพ้แม่งเสกคาถาอีกแล้ว โอ้โหมาทั้งคาถามาทั้งไอ้นี่ มามาเป็นน้องมา
Your ancient is under attack.
มันช่างสวยงาม
Your bottom tower has fallen.
แม่งเอ้ยโอ้โห
Radiant victory!
ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับที่ channal FKG ขอกราบสวัสดีครับเฮ้ย hangman สวัสดีเพื่อนหน่อยดิ
ไม่
มันมันนิสัยเหลวอย่าไปสนใจลาก่อน
หวัด